ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง อากาศหนาวมื้อนี้มื้อวานนี่ยังไข้ดีมื้อวานนี่ยังอุ่นขึ้นกรุงเทพมื้อนี้หนาวพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาหนาวเลยกรุงเทพมหานคร อากาศหนาวเลยหมอก ทั่วนัวเลยมื้อนี้ <coughs> โอ้ย อากาศ <coughs> อากาศเย็นไรก็จามพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นคักให้ อืมเป็นเป็นโรคหอบหืดอยู่อากาศเย็น สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใด ขาก็เจ็บเจ็บย่างขาเฮ็ดเวียกเขาเจ้าขาลาก ย่างขาลากเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย น้องหันฮอดเจ็ดแล้ววันนี้โอ้ยลดลงอีกแล้วชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงก็ลดลงอีกแล้วพี่น้องลดลงอยู่บ่เซาจักเที่ย <coughs> ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ